คิดว่า อาเซียนมีความสำคัญกับอนาคตประเทศอนาคตพวกคุณบ้างยกมือให้ดูหน่อยครับ โอ้โหได้สงสัยได้โค้ดคอแน่อาจารย์ <laughs> ใครคิดว่าประเทศไทยได้รับประโยชน์จากการเป็นสมาชิกอาเซียนในการกำหนดอนาคตชีวิตตัวเองบ้างยกมือหน่อยครับ อาจารย์จบแล้วครับผมนี่ได้ conclusion <laughs> ของวิชาที่จะให้มาพูดวันนี้ก็เห็นอยู่นะครับว่า อาเซียนน่าจะมีบทบาทสำคัญกับความเป็นความตายของการแก้ปัญหาของรัฐบาลไทยณปัจจุบัน เนาะแต่ไทยยังไม่ค่อยได้ประโยชน์มากเท่าไหร่ ไอตอนที่ผมเป็นนักเรียนก็มีพูดเรื่องเกี่ยวกับ การต่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินบาทวิกฤตต้มยำกุ้งมีเรื่องของสล็อกที่ราชบุรีที่พม่าที่ รัฐมนตรีช่วยต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาลงที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนอ่ะไอเรื่องพวกนี้มันก็มีอยู่เหมือนกันเนาะแต่ผมคิดว่านิยามคำว่าโลกาภิวัตน์ ในช่วงผมอ่ะ กับโลกาภิวัตน์ในช่วงพวกคุณตอนนี้เนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย โลกาภิวัตน์ของตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า เราเนี่ย ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการต่างประเทศเลยแต่เรา รับ ความท้าทายจากต่างประเทศทั้งนั้น ราคาปุ๋ยที่เกิดขึ้นที่สกลนครเราแก้ไขด้วยตัวเราเองได้ไหม มันคือเรื่องของที่รัสเซียยูเครนถูกไหมเรื่องเกี่ยวกับบริหารโควิดที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากบ้านเราเองไหมไม่ใช่วัคซีนที่จะเอามาแก้ล่ะ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีเพราะฉะนั้นหลายๆปัญหาไม่ว่าตั้งแต่ราคาปุ๋ยหรือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับ PM 2.5 ที่เชียงใหม่เชียงรายพะเยา รัฐบาล คนที่จะมาเป็นตัวแทนพวกคุณจะทำได้เนี่ย ต้องเข้าใจถึงการต่างประเทศและนิยามของโลกาภิวัตน์ใหม่ไอ้แต่ก่อนที่คนมาลงทุนในประเทศไทยเยอะๆสมัยผมมาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้มาเป็นอันดับ6ครับ เศรษฐกิจไทยในอาเซียนสมัยผมเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นอันดับ6ครับตอนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็น 20% ของการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยตอนนี้คนจีนไม่กลับมาแล้วครับเขาเที่ยวอยู่ในประเทศของเขาการท่องเที่ยวของจีนฟื้น เท่าเดิมก่อนโควิด แต่เขาเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือไม่มาเที่ยวในเมืองไทยแต่เที่ยวในประเทศเขาเองถ้าเกิดคุณดูตัวเลข2ตัวเลขตัวเลขหนึ่งก็คือตัวเลขเที่ยวบินที่ออกจากจีนไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปไม่ขึ้นแต่ตัวเลขไฮเวย์ในประเทศจีนตัวเลขรถไฟในประเทศจีนสูงขึ้นเท่าเดิมเท่าก่อนโควิดแล้วคนกลับมาใช้เงินเหมือนแต่ว่ามันไม่มาเพราะฉะนั้นประเทศไทยที่เคยคิดว่าโอเคเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนานาชาติใช่ไหมเป็นส่วนหนึ่งของโลกาภิวัตน์ยุคสมัยนี้ไม่ว่าคุณจะนิยามมันยังไงใช่ไหมมันควรที่จะเป็นรัฐบาลที่สามารถที่จะได้ประโยชน์จากโลกาภิวัตน์และสามารถที่จะป้องกันโทษ ที่มาจากโลกาภิวัตน์ด้วยเช่นเดียวกันแต่ทุกวันนี้ผม argue ว่าเป็น hypothesis เข้าไปให้ทุกคนช่วยกันคุยนะว่าประเทศไทยเนี่ย ได้รับโทษ จากโลกาภิวัตน์เต็ม แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากโลกาภิวัตน์เลย อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง reshift หรือ recalibrate ในภาพที่ใหญ่ที่สุดให้มันเกิดขึ้นให้ได้ คราวนี้จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยอาเซียนมีความสำคัญ และพออาเซียนมีความสำคัญปุ๊บประเทศไทยก็จะต้องเข้าไปเป็น driver seat ในอาเซียนนั้น เพื่อที่จะให้สามารถที่จะทำให้มันมีประโยชน์กับพวกเราได้ ซึ่งผมมีสถิติ ความสำคัญที่ผมถามเมื่อกี้เนี่ยจะเฉลยตอนสุดท้ายว่าจุฬาลงกรณ์คิดยังไงกับอาเซียนทั้งมหาวิทยาลัยมีคนทำ survey ไว้ ซึ่งผมเห็นแล้วผมตกใจมาก ผมถึงได้ถามก่อนแล้วดูซิว่าห้องนี้เป็นเหมือนกับ sample นั้นหรือเปล่า ถ้าใช่นี่ผมว่าเรื่องใหญ่ แล้วก็คิดว่าการกำหนด บรรยายแบบเควนตินตาเลนติโนเลยนะอาจารย์เอาตอนจบขึ้นมาก่อน คือการต่างประเทศจะมีความสำคัญได้มันเริ่มกับ voter ถ้าเกิด voter บอกว่าการต่างประเทศมีความสำคัญกับชีวิตฉัน มีความสำคัญกับราคาปุ๋ยที่ฉันต้องการ ราคาอาหารสัตว์ที่ฉันต้องสู้ วัคซีนของฉัน เลือกการแก้ไข PM 2.5 call center นี่มาจากเพื่อนบ้านทั้งนั้น ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลที่ไม่สนใจการต่างประเทศมันคุณแก้ปัญหาให้ฉันไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า ใครที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของฉันต้องมีนโยบายครอบคลุมเรื่องนี้อย่างเด่นชัด แต่ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนาะเวลามีใครมาดีเบต หรือพอใครพูดอะไรขึ้นมาก็บอกเรื่องของเขาไปยุ่งกับเขาทำไมทำไมพิธาถึงได้สอเสือสระเอือกเรื่องชาวบ้านตลอดเวลา คือมันไม่ใช่ไงครับ มันเป็นเรื่องของผมปัญหาที่มันเกิดขึ้นหน้าบ้านของชาวบ้านของผมเนี่ยมันตัดสินใจจากคนที่ตัดสินใจ 8,000 กิโลจากตรงนี้ราคาอาหารสัตว์มันถึงได้ขึ้นโรคติดต่อระหว่างสัตว์อย่าง swine flu อย่างเรื่อง เกี่ยวกับสุกรใช่ไหมก็มาจากต่างประเทศทั้งนั้น ถ้าเกิดคุณไม่สนใจหรือนักการเมืองไม่สนใจ และนักการเมืองจะไม่สนใจก็เพราะว่า voter ไม่สนใจ ประชาชนไม่สนใจ เพราะฉะนั้นผมถึงได้ถาม ขึ้นมาก่อนว่าคุณคิดยังไงกันนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวลองไปดูว่าเฉลยสถิติว่าเมื่อคนรุ่นใหม่ ของประเทศไทยเทียบกับคนรุ่นใหม่ในสิงคโปร์บรูไนมาเลเซียเนี่ยเขาคิดกับคำตอบเขาคิดกับคำถามเมื่อกี้นี้อย่างไรนะครับโอเคครับเข้าเลคเชอร์ครับ ครับวันนี้มีวาระสำคัญสำคัญที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับทุกท่านอยู่ 3 วาระด้วยกันนะครับ วาระแรกก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ผมก็อยากจะอัปเดตสถานการณ์การทูตล่าสุดเลยในภูมิภาค เริ่มต้นด้วย 2 bullet point นะครับ อันแรกเนี่ยจะพูดแบบ snapshot ณ ปัจจุบันนี้เลย ภายใน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นในภูมิภาคนี้บ้าง เพื่อให้ทุกคนเนี่ย get up to speed ก่อนว่าภาพนี้เป็นยังไง พอเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเราวิเคราะห์ด้วยกัน เราจะต้องมา verify ใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะอาทิตย์นี้ หรือมันเกิดขึ้นมานาน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องย้อนอดีตไปดูนะว่า trajectory ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศย้อนหลังที่มีต่อไทยเนี่ยเป็นยังไงในช่วง 4 ปี 5 ปีที่ผ่านมา คราวนี้คุณก็จะเห็นแล้วว่า reality หรือภาพจริงของ การทูตไทยหรือคำถามของหัวข้อในการบรรยายญัตติเนี่ยคืออะไรนะครับพอเราเห็นภาพตรงนี้ร่วมกันใช้เวลา 10-20 นาทีไม่นานนะครับหลังจากนั้นก็จะมาวาระที่ 2 ก็คือเราจะมาพูดว่าเมื่อเรารู้แล้วว่า environment ข้างนอกมันเป็นอย่างนี้ internal capability หรือสิ่งที่เราต้องทำภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับการต่างประเทศของไทยในบริบทของอาเซียนกับ Beyond ซึ่งการต่างประเทศอย่างที่ผมบอกมันมีทั้งโอกาสแล้วก็มีวิกฤตนะเมื่อกี้เราพูดกันวิกฤตมาแล้วพอสมควร เสร็จแล้วก็จะมาพูดถึง position แล้วก็ leverage power ของไทยที่มีต่ออาเซียนว่าจะต้องทำยังไงต่อไปเนาะพอเราวิเคราะห์ภายนอกกลับมาวิเคราะห์ภายใน เสร็จแล้วเราก็จะต้องคิดว่า strategy คืออะไรถูกไหมยุทธศาสตร์คืออะไร strategy ก็คือการรู้ว่าข้างนอก external environment มันเป็นยังไง แล้วเรากลับมาดูว่า internal capability ภายในเรามีอะไรที่จะไปเสนอกับภายนอกเพื่อที่จะไปตอบสนอง เสร็จแล้วมันก็จะได้ยุทธศาสตร์นะครับว่ายุทธศาสตร์การต่างประเทศของไทยหน้าตาควรที่จะเป็นยังไง และสิ่งที่รัฐมนตรีต่างประเทศคนต่อไปควรจะทำเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ตรงนี้และสามารถที่จะเอาโอกาสมาให้คนไทย และยุติวิกฤตให้คนไทยคืออะไรบ้าง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยหน้านี้เนี่ย ในห้องเรียนที่เป็น บรรยากาศที่มันเป็นบรรยากาศปลอดภัยเนาะมันเป็นบรรยากาศที่เราสามารถที่จะมีอิสรภาพทางเสรีภาพทางวิชาการ มันยังไม่มีผิดไม่มีถูก แต่อย่างน้อยมันคือวิธีคิด ว่าตอนนี้โลกมันไปถึงไหนว่าเรารู้ทันกันหรือเปล่าใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าสิ่งที่ไทย offer ได้มีอะไรใช่ไหมเมื่อเราเอาสองอันนี้มาลิงก์กันได้ เราถึงจะรู้ว่าเราจะใช้จุดแข็งของเรายังไง เพื่อที่จะไปเอาโอกาสกลับมา แล้วใช้จุดแข็งของเรายังไง ในการปิดจุดอ่อนและความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็จะเป็นแผนที่บอกว่า top 5 priorities ว่า 5 สิ่งสำคัญที่ควรจะทำในช่วงการที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยมีอะไรที่จะต้องทำบ้างนะครับ ก็จะไล่ตามนี้ใช้เวลาผมว่า 45 นาทีไม่เอานานเพราะว่าพอนานแล้วง่วงแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีโอกาส Q&A แล้วก็ถามกันไปถามกันมา แล้วก็แลกเปลี่ยน based on framework แบบนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบที่แม่นยำแต่ว่าต้องการ ตรรกะต้องการ logic thinking เฉยๆ เพราะว่าสถานการณ์พรุ่งนี้ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนที่พูดมาวันนี้ก็ผิดหมดแล้วนะถือว่ามันคือ structure ในการคิดเพื่อที่จะเอา input เข้ามาแล้วก็หาคำตอบ เมื่อ input มันเปลี่ยนคำตอบมันก็จะต้องเปลี่ยนแต่อย่างน้อย structure วิธีคิดไม่น่าที่จะเปลี่ยนนะครับตามนี้นะครับ โอเค อะไรเกิดขึ้นในอาทิตย์ที่แล้วครับ เหมาะมากเลยที่อาจารย์พวงทองเชิญมาอาทิตย์นี้ นอกจากจะไม่ได้อภิปรายนโยบายในสภา แต่ว่าผมคิดว่าหมากทางการต่างประเทศที่เกิดขึ้นภายในหนึ่งอาทิตย์นี้มันขยับแล้วมันสะเทือนเยอะพอสมควรนะภาพซ้ายที่สุดนะครับมาจาก Instagram มาพูดกับ รุ่นนี้ต้องเอาไม่เอา CNN ไม่เอา New York Times เอา Instagram ของผู้นำมาให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของผมนี่นะครับ ก็คือ VP ก็คือ Vice President นะครับ Kamala Harris ก็โพสต์นะครับว่าใส่เสื้อแบบปารานากันบาเต้ด้วยนะ บอกว่า "Last week I was in Southeast Asia for my third trip to the region as VP" นะครับ อันนี้ก็เป็นอาเซียน summit ที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียที่ของ by the way ก็คือรัฐบาลไทยไม่ได้ไปหมดเลยนะครับ